ขอสวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับ chanin amulet Channel กันทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ การรีวิววัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทยยอดนิยมรวมไปถึงการเล่าประวัติความเป็นมาค่านิยม การเช่าหาในปัจจุบันและความงดงามของพุทธศิลป์นั่นเองนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับ ก่อนที่จะ เข้าไปชมสาระดีๆในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดไลค์รวมไปถึงแชร์คลิปนี้ ไปให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องเมืองไทยนั่นเองนะครับ รวมไปถึงการกด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เอาละครับเราเดินทางกันมาที่ จังหวัดนครราชสีมาที่อำเภอด่านขุนทดนะครับ แค่เอ่ยชื่ออำเภอกับจังหวัดก็น่าจะรู้กันดีแล้วนะครับ ว่าเป็น พื้นที่ที่อยู่อาศัย นะครับ ของเกจิดังภาคอีสาน นั่นก็คือหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธวัดบ้านไร่นั่นเองนะครับ แต่ก็ ท่านได้มรณภาพไปแล้วนะครับ เมื่อ ไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ และแน่นอนครับท่านก็มี ลูกศิษย์นะครับ ถือว่าเป็นศิษย์เอกแล้วก็เป็นเหมือนผู้สืบทอดพุทธาคมของท่านนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อทองสุทธสีโล นะครับ ท่านก็เหมือนกับเป็น ลูกศิษย์คนใกล้ชิดนะครับ คนที่เคยช่วยงานหลวงพ่อคูณนะครับ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย รวมไปถึงบางครั้งก็ยังช่วยหลวงพ่อคูณในการ จารมือวัตถุมงคลหลายๆรุ่นนะครับ นะครับ หลายๆรุ่นที่ได้รับความนิยมของหลวงพ่อคูณก็ มีรอยจารมือของหลวงพ่อทองนะครับ ในการที่ช่วยหลวงพ่อคูณ ในการจารด้วยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อคูณนั้นก็อายุมากแล้วนะครับ แล้วก็ ภาระหน้าที่ในการที่จะจารวัตถุมงคลเนี่ย โอ้เป็นพันๆหมื่นๆเหรียญอย่างนี้นะครับ ก็ต้องมีคนช่วยแล้วครับ หลวงพ่อทองนั่นก็เป็นเหมือนกับ ผู้ปิดทองหลังพระนะครับ ก็เป็นเบื้องหลังของงาน จัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นดังๆหลายรุ่นนั่นเองนะครับ เอาละครับ เกริ่นนำกันไปพอสมควรนะครับ ให้เราทราบที่มากันสักนิดนึงนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ได้นำ นะครับ เหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มีลักษณะการแกะพิมพ์ แล้วก็พุทธศิลป์เนี่ยสวยงามถูกใจ ตัวผมเองนะครับ รวมไปถึงทีมงานเป็นอย่างมากเลยได้ทำการบูชามาเพื่อทำการ รีวิวทำคลิปใน YouTube นั่นเองนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังประวัติความเป็นมาเป็นทางการกันเลยนะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็คือ เหรียญเสือคาบดาบสามรุ่นพยัคฆ์บูชาครูคู่ปฐพี หลวงพ่อทองสุทธสีโล วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับ ก็เหรียญรุ่นนี้นะครับมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ เวลาพุทธาภิเษกครับ เวลาเป็นมงคลก็คือช่วง สิบสอง นาฬิกานะครับ มีสี่เกจิคณาจารย์ดังแห่งยุคนะครับ ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตในพิธีพุทธาภิเษกด้วยนะครับ สำหรับเหรียญเสมาเสือคาบดาบสามหลวงพ่อทองรุ่นนี้นะครับ ซึ่งก็ได้แก่ตัวของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่เองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเกจิชื่อดังในยุคปัจจุบันนะครับ ของจังหวัดปราจีนบุรีอย่างหลวงปู่บุญมานะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนั่นเองนะครับ รวมไปถึงหลวงพ่อทองแดงวัดโนนทยุงนะครับ แล้วก็พระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสวรรค์นะครับ ก็เป็นสี่เกจิที่มีชื่อเสียงนะครับ ในยุคปัจจุบันนั่นเองมาร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตในพิธีพุทธาภิเษกนั่นเองนะครับ เอาละครับ สำหรับเหรียญที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าลงยาไม่ตัดปีกนะครับ ตอกเก้ารอบ แล้วก็ด้านหลังเป็นหัวเสือคาบดาบนะครับ ถ้าอยู่ในใบรายการก็จะอยู่รายการที่ ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการในใบรายการก็คือเนื้ออัลปาก้าไม่ตัดปีก เก้ารอบนะครับ ลงยาขอบแดงบนน้ำเงินจีวรเหลืองนะครับ จำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับ เพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะครับ ฟังอีกทีนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้น เอาละ นั่นก็เป็นประวัติความเป็นมาอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็มีทีมงานของเอ่อพี่พงษ์พร้าวโคราชนะครับ เป็นทีมงานเสือคาบดาบอยู่แล้วนะครับ ทีมงานนี้ก็ได้สร้างเหรียญเสือคาบดาบเอาไว้นะครับ มากมายหลายเกจินะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เหรียญเสือคาบดาบ เจเนเรชันแรกเลยนะครับ ยุคแรกๆเลยก็คือของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นเหรียญซีรีส์ที่เป็นตำนานนะครับ คาดว่าอนาคตนี่ราคาอาจจะขยับไปไกลนะครับ เพราะเป็นเหรียญเสือคาบดาบซีรีส์แรกๆเลยนะครับ แล้วก็ด้วยลูกศิษย์ลูกหาความศรัทธาในหลวงพ่อพัดนะครับ วัดห้วยด้วนก็มีสูงมากขึ้นนะครับ ท่านก็เป็นเกจิอายุยืนนะครับ ถึง หนึ่งร้อยเอ็ด ปีเลยนะครับ ถัดมาก็มีซีรีส์เสือของหลวงปู่บุญมานะครับ หลวงพ่อทองด้วย รวมไปถึงหลวงพ่อทองแดงด้วยนะครับ อ่ะ เรามาดูเหรียญของเราในวันนี้กันหน่อยนะครับ ขอรีวิวเริ่มจากกล่องเลยนะครับ นี่นะครับกล่องเดิมๆของเสือสามนะครับ เสือสามหลวงพ่อทองนะครับ กล่องก็จะเป็นพลาสติกสีแดงนะครับ เป็นกล่องแบบบานพับด้านหน้าก็จะมีหัวเสือคาบดาบนะครับ ก็มีตัวอักษรภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ พยัคฆ์บูชาครูคู่ปัตตภีนะครับ ก็จะเป็นเสือคาบดาบ ครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา พศสองห้าหกห้านะครับ นะ นี่นะครับนี่ก็คือกล่องนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตราของพงพร้าวพระเครื่องโคราชนะครับ ทีมงานคุณภาพที่ จัดสร้างเหรียญซีรีส์เสือคาบดาบออกมาหลายเกจิคณาจารย์นะครับ อย่างที่ผมได้เรียนข้อมูล ให้ทุกท่านได้ทราบนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นกล่องนะครับ ด้านในก็ กำมะหยี่สีแดงนะครับ นี่นะครับ ใครที่เช่าหามาบูชาก็ สังเกตเรื่องกล่องด้วยนะครับ กล่องก็เป็น ตัวที่มีการทำเก๊กันออกมานะครับ แม้กระทั่งกล่องก็ยังทำเก๊นะครับแหมจิตใจทำด้วยอะไรนะ อ้าว นะครับ ต่อไปเราไปดูเหรียญกันเลยนะครับ เอามาแบบซีลเดิมๆนะ อ่าเดี๋ยวผมแกะซีลเลยแล้วกันซีลมันแตกออกอยู่แล้วนะครับ จะได้ดูกันชัดๆคมๆ อ่านี่นะครับ ก็ให้ดูกันแบบ ภาพรวมไปก่อนนะ นี่นะครับ ภาพรวมด้านหน้าก็เป็นเหรียญทรงเสมานะครับ ไม่ตัดปีกนะครับ ถ้า นะคนที่อยู่ในวงการพระเครื่องจะทราบนะครับ เหรียญพิมพ์อย่างเงี้ย พิมพ์ขี่คอพิมพ์พุทธซ้อนอย่างเงี้ยเนี่ย จะมีต้นแบบมาจากเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ เหรียญรุ่นพุทธซ้อนหรือรุ่นขี่คอปี สองพันห้าร้อยเก้า กับ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด วัดช้างให้นั่นเองนะครับ ซึ่งของวัดช้างให้ก็จะเป็นด้านบนก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นพระอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับ ก็ ในส่วนของหลวงพ่อทองนะครับ ด้านบนก็จะเป็นหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ แล้วก็จะเป็นหลวงพ่อทองสุทธสีโล ครับ ซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นหัวเสือคาบดาบนะครับ เหมือนเหรียญซีรีส์เสือเกจิอื่นๆนะครับ ทุกประการเลยนะครับ นะลายกระหนก นะครับ ขอบต่างๆ ด้านบนอะไรต่างๆเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย ก็เหรียญนี้จะพิเศษตรงที่มีการตอกเลขไทยนะครับ เลขเก้าเลขไทยเนี่ยเก้าตัวนะฮะ นี่นะฮะ บริเวณรอบๆพื้นเหรียญนะครับ นะเรียกว่าลงยาได้สวยงาม balance มากนะครับ ส่วนตัวผมผมชอบประมาณนี้นะครับ ทีมงานก็เช่นกันนะครับ ก็คือจะไม่ได้ลงยาฉูดฉาดอะไรมากมายนะครับ ลงยา เฉพาะส่วนที่มันมันทำให้เหรียญดูแบบ สวยงามมีสีสันนะครับ ไม่ต้องถึงกับลงแบบเต็มเหรียญหรือว่า ไม่มีส่วนที่มันเป็นแบบ เนื้อเหรียญเดิมๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะ มันจะดูฉูดฉาด มันจะดูแฟนตาซีไปนะครับสำหรับผมชอบประมาณนี้นะครับ ลงยาจีวร ขอบกระหนกนิดๆ แล้วก็มี ยันอักขระด้านบนแค่นั้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นผิวของเนื้ออัลปาก้าเดิมๆนะครับ ความสวยงามของโลหะ ที่ถูกการปั๊ม นะครับ ถูกปั๊มออกมาเป็นรูปพิมพ์ต่างๆเนี่ยมันสวยงามอยู่ของมันอยู่แล้วนะฮะ นะเหรียญยุคใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ จัดทำได้คมชัดเหรียญจะหนาๆนะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกับ เสือคาบดาบนะครับ เสือคาบดาบ จะเป็นเสือที่มีการจัดทำขึ้นมาใหม่นะครับ อาจจะคล้ายๆกับเสือคาบดาบ สี่นะครับ เสือคาบดาบสี่ของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ ด้านหลังที่เป็นหัวเสือเดี่ยวแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเสือคาบดาบรุ่นแรก รุ่นสองรุ่นสามเนี่ยเขาจะเป็นเสือแบบสองตัวนะครับ ที่หันหน้าเข้าหากันเป็นแบบเสือเต็มตัว อันนี้จะเป็น โผล่มาแค่เป็นหัวเสือคาบดาบนะครับ คล้ายๆกับเสือสี่หลวงพ่อพัดนั่นเองนะฮะ แต่ว่าตัวอักษรด้านบนนะ ด้านบนก็จะมีอำนาจโชคลาภบารมีเหมือนกันนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะ ทุกซีรีส์เท่าที่ผมดูนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรายชื่อเกจิท่านนั้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะฮะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาพศสองห้าหกสี่นะครับ ก็คือในตัวเหรียญเนี่ยต้องบอก ท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่ามีการจัดสร้างแต่ปีสองห้าหกสี่นะครับ แต่ว่า พิธีพุทธาภิเษกอะไรต่างๆเนี่ยได้นำมา จัดทำขึ้นในปีหกห้านะครับ ในเดือนเมษายนปีหกห้าตามที่เรียนข้อมูลไว้ ในช่วงแรกของการเล่าประวัติความเป็นมานะครับ แต่ว่าเหรียญจริงๆแล้วมีการจัดสร้างตั้งแต่ปีสองห้าหกสี่นะครับ ก็เลย ปั๊มแกะออกมานะครับ เป็นพศสองห้าหกสี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลงกล้อง ดูใกล้ๆกันนะครับ เหรียญด้านหลังก็จะมี ตอกโค้ดนะครับ บริเวณนี้นะครับ หนึ่งตัวแล้วก็ตอกหมายเลขนี่นะฮะ เหรียญนี้หมายเลขสิบเก้าโอ้โหนะครับ เลขสวยเลขแบบ มีราคานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปลงกล้องนะครับ ดูความสวยงามงดงามของพุทธศิลป์นะครับ แบบใกล้ๆกันหน่อย นะครับ เพื่อที่จะดูจุดสังเกตนะครับ ความแท้ความเก๊ของเหรียญด้วยนะครับ เพราะว่าไม่แน่ว่าในอนาคตถ้าได้รับความนิยมสูงเนี่ย งานเก๊ก็จะเข้ามานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป ดูนะครับ แบบลงกล้องกันนิดนึงนะฮะ เอาละครับ เรามาลงกล้องกันนะครับ ก็ต้องขอซูมออกหน่อยนะครับ เพราะว่าใกล้ไปมันจะ ลงกล้องลำบาก เอาละ นะ มานี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มแสงอีกนิดนึง ครับ ไปลงลุยกันเลยนะฮะ กล้องผมนี่ก็เก่าคลาสสิกดีเหลือเกินนะครับ เอาละครับ โอ้โห นะ ให้ดูกันแบบคมๆชัดๆนะครับ นี่นะฮะ ต่อเก้านะครับ โหเนี่ยครับ ผมชอบทีมงานพี่พงษ์พร้าวพระเครื่องโคราชก็เพราะอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญนะครับที่แกชุดทีมงานแกทำออกมาเนี่ยจะมีการแกะพิมพ์ที่ประณีตแล้วก็คมชัดนะครับ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ดูใบหน้าหลวงพ่อคูณนี่ครับ เหมือนมากๆนะครับเหมือนเหรียญมีชีวิตเลยนะครับรอยยับรอยย่น นะครับ รอยตีนกาหน้าผาก นะครับเส้นผมเนี่ยมันอุ้ย นะครับอันนี้ไม่ได้อวยอะไรกันเกินไปนะครับแต่ว่าเหรียญที่เขา ทำออกมาเนี่ยทีมงานพงพร้าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัดหลวงพ่อทองหรือว่าหลวงปู่บุญมาเนี่ยมันจะคมชัดเหมือนกับ ตัวจริงนะครับของหลวงปู่หลวงพ่อมากๆนะครับนี่นะฮะหลวงพ่อคูณนะครับถัดลงมาดูหลวงพ่อทองนะครับ โอ้นะฮะเนี่ย ใบหน้าจมูกอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนมันคมดีนะครับผมถึง ชอบนะครับที่จะ เอาเหรียญซีรีส์เสือเนี่ยมารีวิวทำคลิปนะครับเพราะมันสวยจริงๆนะครับทำออกมาได้ประณีตนะครับ เป็นผลงานที่แบบ สวยงามนะครับในเรื่องของความงดงามพุทธศิลป์การแกะพิมพ์ความประณีตในการจัดทำดูนะฮะ นี่นะครับหัวเสือก็เป็นเสือแบบ ที่ดูดุดันน่าเกรงขามนะครับไม่ใช่เสือมันเสือการ์ตูนเสือตลกอะไรเงี้ยนะฮะนี่นะครับ นะมันดูสวยงามมันดูแบบ ดูแพงนะครับสำหรับผมเนี่ยการงานลงยางานอะไรต่างๆก็ ทำมาได้ไม่เลอะไม่เปื้อะนะครับอันนี้ก็เป็นอ่า ตอกเก้านะครับนี่นะครับเอียงให้ดูหลายๆมุมนะ นี่นะครับการตอกเก้านะครับเลขเก้า เป็นการตอกนะครับไม่ใช่โค้ดเลเซอร์นะครับนี่นะครับคมๆลึกๆเก้าตัวนะครับ นับดูได้เลยนะครับพื้นเหรียญสวยๆนะครับลงยาแน่นๆไม่เลอะไม่เปื้อะนะครับ ก็เหรียญมีความพิเศษคือไม่ตัดปีกนะครับ เพิ่มมิติให้เหรียญดูงดงามดูแบบว่า เหรียญมีขนาดใหญ่ทรงพลังขึ้นนะฮะ ยาแดงลงเข้มๆนะครับ ถ้าลงเข้มๆทึบๆแบบนี้เนี่ย สันนิษฐานว่าจะเป็นการลงยาแบบร้อนเองนะครับ ถ้าสีมันแบบหวานๆเย็นๆมีการตะไบเนี่ย ก็น่าจะเป็นการลงยาเย็นนะครับอันนี้ความรู้ก็ได้มาจากการศึกษาเหรียญเสมามหาสมปรารถนานะครับของหลวงปู่หมุนนะครับที่มีการลงยาสองแบบนะฮะ ต่อไปพลิกไปด้านหลังนะครับ ก็จะให้ดูจุดสังเกตจุดแรกนะครับนี่นะครับเราขึ้นไปดูที่ หูเหรียญนะครับ นะหูเหรียญของ ผลงานของทีมงานพงพร้าวเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่เจาะหูเหรียญนะครับแล้วก็ มีการทิ้ง นี่นะครับรอยกลึงนะครับกลมๆเล็กๆเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับกลมๆเล็กๆนะ แต่เป็นวนๆวนๆวนๆรอบๆหลายๆรอบนี่นะครับ เป็นสิบๆเลย นะบริเวณหูเหรียญเนี่ยเต็มๆนะครับแล้วก็บริเวณสันขอบเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือจุดสังเกตนะครับ เหรียญซีรีส์เสือของทีมงานพงพร้าวนี่ต้องอย่างนี้นะครับ การกลึงจะเป็นแบบ วนๆวงกลมเล็กๆรอบๆบริเวณสันขอบเหรียญหูเหรียญอย่างเงี้ย ทั่วเลยนะครับแล้วก็แบบเยอะแยะเห็นได้ชัดเจนนะครับอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย นี่คือจุดสังเกตแรกนะครับของเหรียญแท้จากทีมงานนี้นะครับ นะแล้วก็อย่างอื่นก็นี่โอ้สวยงามนะครับเส้นกระแสเหรียญปั๊มคมๆสาดเป็นรัศมีนะครับออกจากตรงกลาง ตัวอักษรอำนาจโชคลาภวาสนาอ่าอำนาจโชคลาภบารมีนะครับขออภัย ก็นี่นะครับเลขโค้ดสิบเก้าโอ้ยสวยงาม นะครับเลขลงท้ายเก้านี่ราคาสูงอยู่แล้วนะฮะ เราก็ฟิตมาอีกทีอ่า ก็เหรียญของหลวงพ่อทองนะจะมีการต่อโค้ดทอทหารนะครับใน คล้ายๆวงอะไรดอกไม้นะครับนะประมาณนี้นะครับสวยงามนะถ้าเป็นหลวงพ่อพัดก็จะเป็นเส้นกลมๆวงกลมธรรมดานะครับแต่อันนี้เป็น อ่าคล้ายๆดอกไม้นะครับก็สวยงามไปอีกแบบนะครับหัวเสือก็จะเป็น เสือดีไซน์ใหม่นะครับให้ดูแบบ ดุดันนะครับสวยงามแตกต่างจากหลวงพ่อพัดไปอีกนะฮะ ผมก็จะยกตัวอย่างของซีรีส์เสือหลวงพ่อพัดบ่อยนะครับเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นจุดกำเนิดนะครับซีรีส์เสือคาบดาบ ของวงการพระเครื่องเลยนะฮะ นี่นะครับโอ้เหรียญสุดยอดนะครับตัวอักษรก็ ฟอนต์เหมือนกันนะครับกับหลวงพ่อพัดนะครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ โอเคครับโอ้ยสุดยอดนะครับ บอกตรงนี้เลยว่า นะไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ย พลาดการบูชาหรือเก็บเหรียญสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นะผมพูดอย่างนี้เพราะว่าไม่ได้เชียร์นะครับไม่ได้เชียร์ทีมงานไหนทีมงานหนึ่งนะครับ ผมชมจากเนื้อผ้านะฮะ ดูฮะผลงานของทีมงานพงพร้าวโคราชนี่เขาจะแกะ พิมพ์นะครับตัวอักษร อักขระยันต์ต่อโค้ดแรงต่างมัน balance ครับ มันดู balance มันดูแบบ เป็นเหรียญมีรูปทรงเป็นเหรียญมีแบบ มีคลาสนะครับพูดง่ายๆแบบดูแบบ ดูแพงนะครับผมก็ไม่รู้จะใช้คำศัพท์ยังไงนะครับในวงการพระเครื่องนะ นะด้วยความที่เป็นพระยุคสมัยใหม่นะครับผมเชื่อว่าเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้ พุทธศิลป์นะครับความงดงามที่ว่าการแกะพิมพ์ได้อย่างคมชัดเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ยากนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนที่ โอ้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆมันก็น่าจะแย่กว่านะครับแล้วก็ทำได้ยากกว่าทุกวันนี้ดูสิครับ ชอบมากตรงที่มัน เนี่ยนะฮะแกะพิมพ์หลวงพ่อคูณกับหลวงพ่อทองนี่โอ้ยใบหน้านี่ยังกับ ถ่ายเอกสารนะครับยังถ่ายเอกสารสีนะฮะ ดูแล้วมันเป๊ะเลยนะครับดูปุ๊บรู้ปั๊บหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อทองนะนี่อย่างเงี้ยนะ เออเหรียญมันสวยงามนะครับหัวเสือก็เสือจริงๆนะครับเสือดูน่ากลัวน่าเกรงขามนะครับ แหมมันปีเสือปีนี้เนี่ยมันโอ้โหต้องร้อนแรงจริงๆนะครับสำหรับซีรีส์เสือนะครับ อ่ะก็ คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิว ในส่วนของ เหรียญเสมาเสือคาบดาบสามนะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่ ครับรุ่นพยัคฆ์บูชาครูคู่ปฐพีนะครับ ก็มีเกจิดังๆมากมายมาปลุกเสกนะครับ ก็เหรียญนี้ก็จัดสร้างแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าลงยา ขอบแดงบนน้ำเงินจีวรเหลืองต่อเก้ารอบนะครับ ก็เลขสวยด้วยเลขสิบเก้านะครับ ใครที่สนใจแล้วก็อยากจะบูชาเนี่ย นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราหาพระเครื่องมารีวิวต่อไปใน อี พี หน้าๆนะครับ ก็สนใจที่จะบูชาวัตถุมงคล รายการไหนก็อย่าลืม แอดไลน์นะครับ มาตามเบอร์ที่ไว้ข้างล่างนี้นะครับ รวมไปถึงตอนนี้เราก็มี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถ กดไลค์นะครับ รวมมาถึง following นะครับ ติดตามเพจของเราใน Facebook ได้นะครับ ตามที่ลง ยู อาร์ แอล ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ในช่อง description คำอธิบายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปกดไลค์เพจของเรา แล้วก็กด following เพจของเราด้วยนะครับ มันอาจจะสามารถติดต่อซื้อขายนะครับ หรือว่าเช่าบูชาวัตถุมงคลได้ง่าย พอๆกับช่องทางไลน์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพวกเราก็คงเล่น Facebook กันเป็นหลักอยู่แล้วนะครับสำหรับคนไทยเรานะครับ เอาละครับ อี พี นี้ก็คงยาวนานหน่อยนะครับ เพราะว่า เป็นครั้งแรกนะครับที่นำวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองเนี่ยมารีวิวนะครับ ก็เลย ระยะเวลาล่วงเลยมาเกือบ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็หวังว่า ข้อมูลต่างๆที่เรารวบรวมนำมารีวิวให้ได้รับฟังกันเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับชาวโคราชนะครับ ผู้ที่ศรัทธาใน หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ หลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่นะครับ ได้ ศึกษานะครับ แล้วก็บูชานำมาสะสมนะครับ เป็นการเสริมความมงคลในชีวิตแล้วก็ครอบครัวนะครับ เอาละครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ